ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับทางฝั่งของโรงพยาบาลจาคูเนี่ยพวกเอนเดเวอร์นะครับก็กำลังลุมชิการากิอยู่ก็เป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างยืดเยื้อนะครับสำหรับการต่อสู้ของชิการากิกับพวกฮีโร่เพราะว่าในตอนนี้นะครับชิการากิเนี่ยเขาเก่งเหนือมนุษย์มนาไปแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีใครเนี่ยปราบเขาลงได้เพราะว่าขนาดโปรฮีโร่เนี่ยช่วยกันลุมนะครับก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับทางฝั่งของชิการากิและในตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็จะย้ายกลับมาทางฝั่งของแนวรบปลดปล่อยกันบ้างนะครับก็จะเป็นการต่อสู้แบบสลับฝั่งไปสลับฝั่งมานะครับก็เรียกได้ว่าห้ามพลาดกันแม้แต่ตอนเดียวเลยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ My Hero ในตอนนี้โดยเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับมันเนี่ยก็จะเปิดมาที่นักเรียนห้อง A กับห้อง B นะครับที่อยู่ทับแนวหลังทางฝั่งคฤหาสน์ของกลุ่มแนวรบปลดปล่อยซึ่งในตอนนี้นะครับจิโร่เนี่ยเธอเนี่ยก็ได้ผวาขึ้นมานะครับจากการที่เธอเนี่ยกำลังตรวจจับเสียงของศัตรูซึ่งคามินารินะครับที่เห็นจิโร่เนี่ยตกใจเขาเนี่ยก็เลยได้ถามจิโร่ไปนะครับว่าเป็นอะไรไปจิโร่จิโร่เนี่ยเธอก็ได้หันไปตอบคามินาริแล้วก็ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับว่าแย่แล้วกำลังมีสัตว์ประหลาดตัวอย่างใหญ่มุ่งหน้ามาทางนี้และในระหว่างนั้นเองนะครับก็ได้มีการติดต่อมาจากพวกโปรฮีโร่ที่อยู่ทัพแนวหน้าว่าในตอนนี้วงล้อมถูกทำลายไปแล้วให้พวกโปรฮีโร่ที่อยู่ทัพแนวหลังขึ้นไปสมทบกับพวกแนวหน้าซะส่วนเด็กนักเรียน intern ก็ให้รออยู่ตรงนั้นอย่าขยับไปไหนล่ะและหลังจากที่พวกโปรฮีโร่ที่อยู่ทัพแนวหลังเนี่ยได้รับคำสั่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปสมทบกับทัพแนวหน้าและก็ได้ทิ้งเด็กๆนะครับเอาไว้คอยป้องกันแนวหลังซึ่งมิเนตะนะครับที่เห็นว่าสถานการณ์เนี่ยมันดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับเขาเนี่ยก็ได้ทำหน้ามึนๆนะครับแล้วก็ได้พูดออกมาว่านี่มันรวมพลโปรฮีโร่ชุดใหญ่เลยไม่ใช่หรอแล้วไงสถานการณ์มันถึงได้ดูแย่ลงขนาดนี้ได้เนี่ยก็เป็นคำพูดสไตล์แบบว่าขี้กลัวขี้ขลาดอะไรประมาณนั้นนะครับและต่อมานะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะตัดสลับมาที่พวกของสมาพันธ์วิลเลนที่กำลังนั่งอยู่บนหลังของเจ้าแจแกนโตมาเกียนะฮะซึ่งในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยอยู่บนหลังของแจแกนโตมาเกียนะครับทางมิสเตอร์คอมเพสเนี่ยเขาก็ได้ถามเพื่อนๆไปนะครับด้วยความสับสนว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันมาอยู่บนนี้ได้ไงและสปินเนอร์เนี่ยเขาก็ได้พูดต่อมิสเตอร์คอมเพสขึ้นมานะครับว่าฉันก็เหมือนกันอยู่ดีๆก็โดนจับโยนขึ้นมาข้างบนซะงั้นและดาบีเนี่ยเขาก็ได้บอกกับทั้งสองคนไปนะครับว่าหัวหน้าของเราคงตื่นแล้วสินะไม่งั้นไอ้เจ้านี่มันคงไม่ขยับหรอกและโทกาจังนะครับเธอเนี่ยก็ได้พูดพึมพำขึ้นมาต่อจากดาบิว่าตื่นไวกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยนะคะและในระหว่างนั้นนะครับมิสเตอร์สเคปติกเนี่ยเขานะครับก็โดนใจแกนโตมาเกียเนี่ยดึงขึ้นมาอยู่ด้านหลังด้วยและเขาเนี่ยที่เป็นคนของกลุ่มแนวรบปลดปล่อยนะครับเขาเนี่ยก็เลยได้ทำการโวยวายกับดาบิไปนะครับว่าให้ฉันลงไปซะดาบิฉันจะต้องไปปกป้องรีเดโทนะดาบิเนี่ยเขานะครับก็เลยได้ตอบมิสเตอร์สเคปติกไปว่าเน่เงียบๆหน่อยตอนนี้มันยังไม่มีใครรู้ว่าพวกฉันอยู่บนนี้นะและในระหว่างการสนทนานะครับจู่ๆเจ้าแจแกนโตมาเกียเนี่ยมันนะครับก็ได้คำรามขึ้นมาว่า นายท่านเดี๋ยวข้าจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละครับซึ่งในตอนนี้นะครับมาเกียเนี่ยเขาก็กำลังต้านพลังอยู่กับเมาส์เลดี้แล้วก็จะมีพวกโปฮีโร่นะครับคอยโจมตีสกัดกั้นมาเกียเอาไว้ไอ้นี่นะหรอที่เรียกกันว่าภัยพิบัติเดินได้น่ะพวกทางฝั่งโรงพยาบาลคงทำพลาดแล้วสินะทุกคนช่วยกันคุ้มกันเมาส์เลดี้ไม่ได้ผลเลยตัวมันแข็งเป็นบ้าก็เป็นเสียงโวยวายจากพวกฮีโร่นะครับที่กำลังโจมตีสกัดกั้นมาเกียอยู่และในระหว่างที่พวกฮีโร่เนี่ยกำลังสนับสนุนเมาส์เลดี้อยู่นะครับในตอนนั้นก็ได้มีเกล็ดน้ำแข็งพุ่งมาโจมตีใส่พวกเขาเป็นจำนวนมากและคนที่โจมตีพวกเขาเนี่ยก็คือเกะเทนนะครับชายหนุ่มของกลุ่มแนวรบปลดปล่อยซึ่งเกะเทนนะครับในตอนนี้เขาเนี่ยก็ทำหน้าตาแบบโกรธสุดๆเลยนะครับและเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นมันเละเทะมั่วซั่วไปหมดแล้วและในระหว่างที่เกะเทนเนี่ยกำลังยืนเมออยู่นะครับทางอาจารย์ซีเมนโตสหรือว่าอาจารย์ปูนซีเมนต์เนี่ยเขานะครับก็ได้ทำการสร้างคลื่นปูนขนาดใหญ่และได้โจมตีไปใส่เกะเทนเนี่ยอย่างจังและเขาเนี่ยก็ได้ตะโกนขึ้นมานะครับว่าต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและหลังจากที่จบประโยคคำพูดของอาจารย์ซีเมนโตสลงนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะตัดสลับมาที่การต่อสู้ของรีเดโทกับฮีโร่นินจาเอชช็อตซึ่งในตอนนี้นะครับเอช็อตเนี่ยเขาก็ได้ทำการเข้าไปโจมตีใส่รีเดโทนะครับโดยการทำให้ตัวเนี่ยมันเล็กบางนะครับเหมือนกับปลายเข็มและเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปสกัดจุดที่แขนด้านซ้ายของรีเดโทนะฮะซึ่งรีเดโทนะครับเมื่อเขาเนี่ยโดนเอช็อตเล่นงานไปเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมานะครับว่าไม่สบอารมณ์เอาซะเลยจริงๆและเอช็อตเนี่ยเขาก็เลยตอบกลับไปนะครับว่าคำคำนั้นน่ะฉันขอคืนให้เลยแล้วกันและในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังต่อสู้กันอยู่นะครับรีเดโทเนี่ยเขาก็ได้เกิดครุ่นคิดในใจขึ้นมาว่าการที่ใจแกนโตมาเกียเนี่ยขยับตัวและเคลื่อนไหวมันหมายความว่าตอนนี้ชิการากิเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาแล้วแต่ว่าเป็นการตื่นที่ไม่สมบูรณ์เขาเนี่ยก็เลยได้ตะโกนนะครับไปบอกกับพวกฮีโร่ด้วยความโกรธว่าพวกฮีโร่นี่พวกแกทำอะไรลงไปกับผู้ที่จะปลดปล่อยและกอบกู้โลกกันฮะและหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้สั่งการกับพวกแนวรบปลดปล่อยไปนะครับว่าทุกคนติดตามมาเกียไปซะเหล่านักรบผู้ปลดปล่อยเอ๋ยมาเริ่มทำการปฏิวัติตั้งแต่ตรงนี้กันเลยเถอะและเมื่อสิ้นสุดการป่าวประกาศของรีเดโทจบลงนะครับเหล่านักรบปลดปล่อยทั้งหลายเนี่ยก็ได้วิ่งตามนะครับคอยสนับสนุนใจแกนโตมาเกียไปเป็นขโยงซึ่งในตอนนี้นะครับมาเกียเนี่ยเขาก็กำลังต้านแรงอยู่กับเมาส์เลดี้และทางชิลินคามุยนะครับกับอาจารย์มิดไนท์เนี่ยก็กำลังเข้าไปสมทบกับเมาส์เลดี้นะฮะแต่ทว่านะครับก็ไปไม่ทันเพราะว่าในตอนนี้ใจแกนโตมาเกียเนี่ยก็ได้ทำการเหวี่ยงเมาส์เลดี้ปลิวกระเด็นไปแล้วซึ่งชิลินคามุยนะครับเขาเนี่ยก็ดูเป็นห่วงเมาส์เลดี้มากๆเพราะว่าเป็นคนรักของเขานะฮะเลยทำให้เขาเนี่ยหยุดชะงักไปพักหนึ่งด้วยความตกใจแต่ว่านะครับทางอาจารย์มิดไนท์ที่อยู่บนหลังของคามุยเนี่ยเธอนะครับก็ได้บอกกับคามุยไปว่า อย่ามองไปทางอื่นสิ บางทีตอนนี้ทางฝั่งโรงพยาบาลจาคู คงจบลงที่การทำพลาดไปแล้ว ถ้าเกิดเราให้เจ้านี่ลงไปที่เมืองได้หรอก็ คงเกิดมหัตภัยที่ไม่เคยมีมาก่อนแน่ แค่พละกำลังคงหยุดมันไม่ได้หรอก ช่วยพาฉันไปให้ถึงหน้ามันทีคามุย ก็คือในตอนนี้นะครับอาจารย์มิดไนท์เนี่ยเธอได้เกาะอยู่บนหลังของคามุย และให้คามุยเนี่ยเป็นคนนำพานะครับเข้าไปที่ด้านหน้าของแจแกนโตมาเกีย เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้เข้าไปปล่อยพิษนะครับทำให้มาเกียเนี่ยสลบลง แต่ทว่านะครับในระหว่างที่มิดไนท์กับคามุยเนี่ยกำลังจะเข้าไปถึงด้านหน้าของมาเกียแล้ว คามุยเนี่ยเขาก็โดนดาบินะครับปล่อยไฟเข้าไปโจมตีใส่เต็มๆนั่นนะครับก็เลยทำให้รากไม้ของคามุยเนี่ยมันโดนเผาจนขาดออก และตัวของอาจารย์มิดไนท์กับคามุยเนี่ยก็ร่วงหล่นลงไปที่พื้นนะฮะซึ่งทางมิสเตอร์คอมเพสนะครับที่เห็นดาบิเนี่ยปล่อยพลังแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับเขาเนี่ยก็เลยได้ดุดาบิไปนะครับว่าอย่าดูถูกฮีโร่นักได้เป้าเนี่ยดาบิเนี่ยเมื่อโดนมิสเตอร์คอมเพสดุนะครับเขาเนี่ยก็ทำหน้าแบบเงียบๆนะครับแล้วก็ทำหน้าแบบเบะปากมองบนนะฮะซึ่งในตอนนี้นะครับทางอาจารย์มิดไนท์เนี่ยเธอก็ถูกจับแยกมาจากชินรินคามุยนะครับแล้วก็ร่วงตกลงมาที่พื้นด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสมากๆจากแรงกระแทกนะครับที่ตกลงมาจากที่สูงและเธอเนี่ยก็ได้คิดในใจนะครับเพื่อจะหาวิธีเอาชนะเจ้าแจแกนโตมาเกียขึ้นมาว่าอัตลักษณ์ที่จะสามารถหยุดเจ้านั้นได้มาเจติกไม่สิไม่ได้ตัวมันใหญ่เกินไปและหลังจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ได้ติดต่อไปหาโมโมะนักเรียนห้องเอว่าได้ยินหรือเปล่าคีเอตี้และเมื่อโมโมะนะครับเธอเนี่ยได้ยินเสียงของมิดไนท์เธอเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับว่ามิดไนท์เนี่ยติดต่อมาทำไมมันเกิดอะไรขึ้นและมิดไนท์เนี่ยเธอก็ได้พูดต่อไปนะครับว่าคงรู้สถานการณ์แล้วสินะโมโมะเนี่ยเธอก็ได้ตอบไปว่ารู้แล้วค่ะจากการฟังเสียงของคุณจิโร่แล้วก็ดวงตาของคุณโชจิและอาจารย์มิดไนท์นะครับเธอเนี่ยก็ได้บอกกับโมโมะไปต่อว่าถ้าเอาพลังเข้าว่าคงไม่มีใครหยุดมันได้แน่ดังนั้นเลยอยากทำให้มันสลบซึ่งมันอาจจะกลายเป็นทำเรื่องผิดกฎหมายแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้มันคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเราต้องใช้ยาชาทำให้มันสลบและเมื่อโมโมะนะครับเธอเนี่ยได้ยินแบบนั้นเธอเนี่ยก็ยังสับสนอยู่นะครับเธอเนี่ยก็เลยได้ถามมิดไนท์ต่อไปว่าพูดอะไรของอาจารย์คะเนี่ยซึ่งในตอนนี้นะครับทางฝั่งของมิดไนท์เนี่ยก็ได้มีเหล่าแนวรบปลดปล่อยนะครับประมาณ5คนกำลังมุ่งหน้าไปหาเธอซึ่งมิดไนท์เนี่ยเธอก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่ามีศัตรูเนี่ยกำลังจะเข้ามาเธอเนี่ยก็เลยได้บอกกับโมโมะไปว่าเอายาชาให้พวกฮีโร่แล้วรีบออกไปจากตรงนั้นซะหรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็ให้อพยพเดี๋ยวนี้เลยยาโอโยโรสึโมโมะฉันขอฝากให้เธอเป็นคนตัดสินใจต่อจากฉันทีนะและเมื่อสิ้นสุดประโยคคำพูดของอาจารย์มิดไนท์ลงนะครับโมโมะเนี่ยเธอก็ติดต่อหาอาจารย์มิดไนท์ไม่ได้อีกเลยก็หวังว่ามิดไนท์เนี่ยเธอจะไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าสภาพของเธอในตอนนี้เนี่ยแทบจะต่อสู้ไม่ได้แล้วและในตอนนี้นะครับก็กำลังมีศัตรูเนี่ยถึง5คนกำลังเข้ามาเล่นงานเธอก็หวังว่าเธอเนี่ยจะรอดนะครับผมและต่อมานะครับภาพเนี่ยมันก็จะตัดสลับมาที่เด็กนักเรียนห้อง A กับห้อง B นะครับที่กำลังทำการประชุมกันอยู่อะไรนะไอการติดต่อเมื่อกี้ ฝากให้โมโมะรับช่วงต่อแล้วทำให้สลบหรอ แล้วทำไมอาจารย์มิดไนท์ถึงไม่ทำเองล่ะ ซึ่งในตอนนี้นะครับโมโมะเนี่ยเธอก็เครียดมากๆเลยนะครับว่าจะต้องทำยังไงต่อดี และเจ้าใจแกนโตมาเกียเนี่ยมันก็กำลังมุ่งหน้ามาทางพวกนักเรียนนะครับอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็จะมีพวกโปรฮีโร่นะครับที่อยู่ทัพแนวหน้าเนี่ยคอยสกัดกั้นพวกแนวรบปลดปล่อยเอาไว้อยู่นะครับไม่ให้เข้าไปหาตัวนักเรียนได้ และในตอนนี้พวกเด็กๆเนี่ยก็ได้พูดกดดันโมโมะขึ้นมานะครับว่าจะเอายังไงดีโมโมะจะให้พวกเราม้วนหางหนีไปทั้งๆแบบนี้หรอ และด้วยแรงกดดันอันมหาศาลนะครับจากเพื่อนๆและศัตรูก็เลยทำให้โมโมะเนี่ยเธอฮึดขึ้นมานะครับและเธอเนี่ยก็ได้ทำการสั่งการกับเพื่อนๆไปว่าคุณจิโร่ขอระยะจากตำแหน่งของเสียงกับเวลาที่จะมาถึงตรงนี้ที ส่วนคุณโชจิช่วยกะขนาดของคนยักษ์แบบด้วยตาเห็นแล้วบอกฉันมา และคุณมัดแมนฉันขอยืมพลังของคุณด้วยนะคะ ส่วนทุกคนเตรียมตัวเคลื่อนไหวกันด้วยค่ะ และหลังจากที่โมโมะเนี่ยเธอสั่งการกับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจิโร่เนี่ยเธอก็ได้รายงานสถานการณ์ที่โมโมะสั่งมาเมื่อกี้ไปนะครับว่าเร็วชะมัดคงไม่ถึง10วินาทีก็มาถึงแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนมันชะลอลงแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเร็วอยู่ดี และโชจิเนี่ยเขาก็ได้รายงานต่อจิโร่ขึ้นมานะครับว่า ตัวมันสูงประมาณ 25 เมตรได้ ใหญ่กว่าเมาส์เลดี้อีก และหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยมันก็จะตัดสลับมาที่เจ้าใจแกนโตมาเกีย ซึ่งสาเหตุนะครับว่าทำไมตอนนี้มาเกียเนี่ยถึงเคลื่อนไหวตัวช้าลง นั่นนะครับก็เป็นเพราะว่าคู่รักเมาส์เลดี้กับชินรินคามุยเนี่ยกำลังช่วยกันล้างขาของมาเกียเอาไว้ และเมาส์เลดี้เนี่ยเธอก็ได้พูดขึ้นมานะครับด้วยใบหน้าที่โชกเลือดว่าฉันน่ะเลิกเกาะติดผู้ชายแบบนี้มาตั้งแต่ม.ต้นแล้วนะยะไอ้เจ้าบ้า และหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยมันก็จะตัดสลับมาที่โมโมะอีกทีหนึ่งซึ่งหลังจากที่โมโมะนะครับเธอเนี่ยได้ฟังรายงานจากโชจิแล้วก็จิโร่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอเนี่ยก็ได้ทำการสร้างกระปุกยาชาออกมานะครับแล้วก็ได้ทำการแจกจ่ายกับทุกคน และเธอเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปนะครับว่า พวกเราไม่เคยถูกสอนว่าให้เป็นฮีโร่ที่หันหลังให้ศัตรูค่ะ ฉันจะสู้แล้วทุกคนล่ะ และทุกคนเนี่ยก็ได้ตอบโมโมะไปนะครับว่ามันก็แหงอยู่แล้ว อย่าถามให้เสียเวลาหน่อยเลยนะลองพวกเราสวมชุดฮีโร่ออกมาจากโรงเรียนแล้ว ก็เท่ากับว่าพวกเราก็เป็นฮีโร่นั่นแหละ และเมื่อโมโมะเธอเนี่ยได้ยินเพื่อนๆบอกมาแบบนั้นนะครับ เธอเนี่ยก็เลยบอกกับทุกคนไปว่า ทุกคนพวกเราจะตั้งรับกันตรงนี้ค่ะ และหลังจากที่สิ้นสุดประโยคคำพูดของโมโมะลงนะครับ เหตุการณ์ My Hero Academia ในตอนที่ 278 ก็ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวนะครับจะเป็นยังไงต่อไป พวกนักเรียนเนี่ยจะสามารถหยุดใจแกนโตมาเกียได้หรือเปล่า ก็โปรดติดตามรอรับชมกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเต็ม My Hero Academia ในตอนที่ 278 ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใด หรือว่าผมเนี่ยตกหล่นไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ